สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะ วันนี้บ้านสวนสุวิมลจัดโปรเคลียร์ไม้นะคะ เคลียร์ไม้ทั้งตู้นะคะ คลิปนี้ราคาเดียว 39 บาททั้งคลิปนะคะ ท่านไหนซื้อต้นไม้ครบ 10 ต้นนะคะ เรามีโปรโมชั่นส่งให้ฟรี ทางสวนนะคะ มีบริการจัดเก็บปลายทางนะคะเพื่อนๆ มีบริการจัดเก็บปลายทางไม่บวกค่าธรรมเนียมเพิ่มนะคะสำหรับท่านไหนซื้อไม่ครบ 10 ต้นมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 30 บาทนะคะ 30 บาทเท่านั้น วันนี้นะคะ ไม้ 39 บาทมีด้วยกันทั้งสิ้น 200 กว่ากระถางนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาเลือกชมกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ต้นแรกเนาะ จะเป็นมณีนารานะคะ ต้นนี้ติดด่างข้างๆใบเล็กน้อยนะคะ ไม้ชุดนี้มันเป็นไม้เคลียร์ตู้นะคะ อาจจะไม่มี อาจจะไม่ได้มีสำรองอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ อย่างมณีนาราเนี่ยมีต้นเดียวนะคะ ราคา 39 บาทนะคะมณีนารา อันนี้เป็นพญาครุฑหน้าแผงนะคะ นี่นะคะพญาครุฑหน้าแผงนะคะ กัดเม็ดแล้ว 39 บาทเหมือนกันนะ ต้นนี้นะคะที่เพื่อนๆเคยถามมานะคะ สุนทรภู่ตัวนี้นี่กำลังเริ่มกัดหน้ากัดสีแล้วนะคะ 39 บาทเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น วันพฤหัสผ่าแผงนะคะ เรนูนครนะคะ ไม่รู้จะขึ้นด่างไหมคะ นี่นะคะ ขายแค่ 39 บาทเนาะ แล้วก็สีกัญจนาพิเศษหน้าเข้มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ 39 บาทเนาะ ตัวนี้เป็น ตะละแม่จันทานะคะ ตะละแม่จันทาซึ่งมีหน่อด้วยนะคะ มีอยู่ 3-4 กระถางด้วยกันนะคะ ตะละแม่จันทา 39 บาท นางลากสดแผงใบไผ่นะคะ 39 บาทเนาะ ต้นนี้ไม้เก่านะคะ ต้นนี้ไม้เก่านะคะ แก้วเจ้าจอม แก้วเจ้าจอม 39 บาทค่ะ ลูกไม้ลูกไม้ลูกของสุดปรารถนานะคะ กัดลายสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ 39 บาทอีกเหมือนกันนะ ต่อมานะคะจะเป็นนกสุดแสวงนะคะ กัดสีชมพูแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งนกสุดแสวงชุดนี้เป็นไม้มีหัวหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ราคา 39 บาทนะคะ แล้วก็จะมีไก่อัมพันธ์ซึ่ง น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของตู้แล้วนะคะ ไก่อัมพันธ์ ไก่อัมพันธ์เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณสัก10 ต้นได้มั้งคะ นี่นะคะ ไก่อัมพันธ์เนาะก็คือจะเป็นไก่ที่มีแข้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็กัดลายบนหน้าเป็นสีส้มแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไก่ที่ถ้าถามว่าหายากไหมก็คือมันไม่ได้หายากแต่มันเป็นไก่ที่สวยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ พื้นใบลายลวดลายบนใบเขาสวยเนาะ39 บาท วันนี้เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงแก๊กๆหน่อยนะคะ เป็นเสียงแพ็คต้นไม้ของเราเองเนาะเพราะว่าออกไปข้างนอกไม่ได้ฝนตกจำเป็นต้องนั่งไร้ในบ้านนะคะ นั่งทำคลิปในบ้านเลย อันนี้ก็ไก่อัมพันธ์อีกเหมือนกันเนาะถัดมานะคะจะเป็นลูกไม้ด่างนะคะ เป็นลูกไม้พื้นขาวจุดชมพู ดูสะอาดตาดีนะคะ ตัวนี้ใบใหญ่มากเลย กระดูกก็ขาวนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สีแบบดูสะอาดตามากเลยค่ะ39 บาทเท่านั้นค่ะ มีต้นเดียว ถัดมาจะเป็นรัตนบุรีนะคะเพื่อนๆ อย่างต้นเนี้ย ต้นแม่มันยุบไปนะ แล้วมันลงหัวเนาะ แล้วคราวนี้มันก็ขึ้นมาเป็นหน่อเป็นฟอร์มกอให้เราได้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอให้เราได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ รัตนบุรี ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นพระโมคคัลลานะนะคะใบอาจจะมีตำหนิหน่อยตัวนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะกำลังเริ่มจะกัดลวดลายบนใบนะคะ ราคาอยู่39 บาทเนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว นางฟ้านะคะเพื่อนๆนางฟ้าเนาะตัวนี้นะคะ39 บาทกัดสีแดงตรงกลางแล้วนะคะ39 บาทเท่านั้นสำหรับนางฟ้านะ ถัดมาจะเป็นไกลทองค่ะเป็นไกลทองกำลังเริ่มกัดสีแดงนะคะไกลทองวันนี้มี2ต้นนะคะราคาอยู่39 บาทเหมือนกันนะคะสำหรับไกลทองเนาะ39 บาทนะคะไกลทอง ถัดมานะคะก็จะเป็นสีกาญจนาต้นนี้ติดป้ายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นไม้พื้นชมพูขอบเขียวเลยนะคะตัวนี้นะไม่ใช่หน้าดุแบบต้นเมื่อกี้นะราคาที่39 บาทนะคะ อ้าวต่อมาจะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้คือหงเหินนะคะหงเหินนะกัดเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆกัดเม็ดแดงสวยแล้วนะคะตัวนี้ใบสไตล์เดียวกันกับพวกหงสุวรรณแต่ว่าก้านดำนะคะก้านดำแล้วก็จะกัดเม็ดแดงนะคะกระดูกขาวเนาะราคา39 บาทนะคะต้นถัดมานะคะจะเป็นไม้เก่าที่เคยเอามาลงนะคะน่าจะเหลือแค่ต้นเดียวแล้วนะคะ ใบจะเป็นมันเลยนะคะ ใบเนี่ยทรงใบคล้ายๆกับพวกในจันหนวดเขี้ยวค่ะแต่ทรงต้นจะเตี้ยกว่าเนาะราคาแค่39 บาทนะต้นนี้ อ่ะ ถัดมานะคะตัวนี้จะเป็นลูกไม้2สีนะคะในกระถางเดียวกันเนาะ39 บาทค่ะแล้ววันนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ เสน่หาเนาะตัวนี้ป้ายเขียวแล้วนะคะราคาอยู่ที่39 บาทเนาะมีต้นเดียวเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เศรษฐีสุพรรณนะคะอันนี้เป็นไม้กำลังฟอร์มหัวนะคะเพื่อนๆ39 บาทแล้วก็หน้าใบใหม่เนี่ยกัดสีชมพูแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นลูกหลวงปู่แหวนนะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้เนาะเป็นลูกของหลวงปู่แหวนนะคะ กระดูกเขียวจุดชมพูก้านดำนะคะ เป็นไม้กาบนะคะ39 บาทมีต้นเดียวอีกเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็น ตัวนี้เป็นหลวงราชเสน่หาแผงนะคะเพื่อนๆแผงเป็นทรงออกใบหอกนะคะ แล้วก็กัดชมพูแล้วก็กระดูกเขียวนะคะเนี่ยค่ะ39 บาทนะคะ แล้วก็จะมีไม้เก่าตัวหนึ่งอันนี้ชอบมากเลยค่ะ ไม่ทราบชื่อนะคะ สไตล์ใบเหมือนคล้ายๆกับขุนสันตับวีรชน แต่สีเขาสวยนะคะ กระดูกสีแดงเข้มเนาะ อ่ะต้นนี้เป็นเสน่ห์ดารานะคะ แต่เขาเป็นไม้นอกตู้นะคะ ตัวนี้นะ กัดด่างตรงข้างใบแล้วนะคะ มี2ใบเองแต่เป็นไม้นอกตู้นะคะ แข็งแรงดีแล้ว39 บาทนะคะ อ่ะเจ้าชายเกาะแก้วพิสดารนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ39 บาทเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเพื่อนๆเป็น คุณหญิง เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ แต่เป็นหน้าไม่ด่างนะคะ แต่เหมือนป้ายเขียวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยดูทรงใบเขานะ เป็นสไตล์นี้ไม้ใบดกนะคะเหมือนมีป้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ39 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นลูกไม้นะคะ มี2สีในกระถางเดียวกันนะคะ มี2ต้นในกระถางเดียวกันนะ ราคาอยู่ที่39 บาทนะคะ ต้นถัดมาเป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยตัวนี้นะคะ ดาวเพียงดินค่ะเพื่อนๆดาวเพียงดินนะคะ ดาวเคียงคอควาย ดาวเคียงดินนะคะ ก็คอยจะลืมเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีติดป้ายบ้างตามริมขอบใบนะคะเพื่อนๆแล้วก็แทงหลอดใหม่มาติดป้ายแล้วก็สีอมเหลืองนะคะเพื่อนๆราคา39 บาท ตัวนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ แต่ว่าเขาแผงเขียวเนาะแล้วก็ไม่ด่างนะคะ39 บาทเนาะ ถัดมาเป็นเทวาสุวรรณนะคะเพื่อนๆเทวาสุวรรณนะคะ ขึ้นเม็ดประมาณนี้แล้วนะ ไปลุ้นเอาว่าเขาจะกลับมาป้ายอีกหรือเปล่าเนาะเทวาสุวรรณนะคะ ราคา39 บาทเนาะ มาดูถาดต่อไปกันดีกว่าค่ะ สำหรับถาดนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีตัวนี้เป็นทวีซับแผงนะคะเพื่อนๆเป็นทวีซับหน้าแผงนะคะเนี่ยค่ะ ราคา39 บาทเนาะมีต้นเดียวนะคะ ทวีซับ แล้วก็จะมีเสือพานค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เสือพานต้นใหญ่ๆลายชัดๆอย่างนี้นะคะ ราคา39 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่อัมพันธ์นะคะ ไก่อัมพันธ์วันนี้มีมาเยอะหน่อย หมดมีดนี้ก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็มีพริกกับเกลือนะคะ ก้านดำสะดือแดงนะคะ จุดแดงขาวเนาะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ องค์หญิงทอฝันเนาะ39 บาท แล้วก็ตัวนี้เป็นหงสุวรรณนะคะ แต่เป็นหน้าแผงเนาะ เป็นหน้าแผงเขาก็จะขึ้นป้ายๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วใบเขาก็จะเป็นใบยาวนะคะ สไตล์ใบยาวไปเลย เปลี่ยนแผงเปลี่ยนสไตล์ใบไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ39 บาทเนาะ มีไม้หน่อนางเกาสุริยากำลังเริ่มกัดสี39 บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นไก่แก้วตัวงามไม้หัวนะคะ39 บาทนะคะ ไก่แก้วตัวงามเนาะ อันนี้เป็นร่ำรวยค่ะเพื่อนๆป้ายไม่ค่อยชัดเจนนะคะร่ำรวย39นะคะ มีตัวนี้นะคะ ไม่ทราบว่าผ่าแผงจากตัวไหนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ39 บาทนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นสีกาญจนาหน้าดุนะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้นะ39 บาท ต้นสุดท้ายของถาดนี้นะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เนาะเพื่อนๆ จังหวัดสงขลานะคะ กัดเม็ดแล้วนะ เวลาเขากัดเต็มที่สวยนะคะ จังหวัดสงขลา ถาดต่อไปกันดีกว่า นี่นะคะ ถาดนี้นะคะ ถาดนี้นะคะก็จะเป็นอย่างเช่นตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นไม้เก่าค่ะ เป็นไม้เก่าเนี่ยค่ะ คือแม่ค้าไม่ทราบชื่อว่าแม่ค้าได้อะไรมาจำชื่อไม่ได้มันนานแล้วเนาะเนี่ยค่ะ แต่สีเขาสวยแล้วก็ฟอร์มใบเขาสวย ทรงใบคล้ายๆกันกับสไตล์พวกขุนสันนะคะ ขุนสันตับวีรชนสไตล์นั้นนะคะ แล้วก็สีกระดูกลวดลายความดกใบใช้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ฉัดใบชั้นใบสวยมาก มีอยู่ประมาณ 5-6 ต้น จำหน่ายเพียงต้นละ39เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะเพื่อนๆนางไหมนะคะเพื่อนๆนางไหมใครอยากเก็บนางไหมนะคะนางไหมตัวนี้แม่ค้าผ่าจากพระนครนะ39แต่นางไหมมีแค่2ต้นอีกต้นหนึ่งเป็นไม้หัว ตัวนี้จอมทัพใครอยากเก็บไม้เก่าๆเนาะ39 บาทนะคะ อันนี้พริกกับเกลือนะคะ อันนี้ไม้ด่างผ่าแผงไม่รู้ว่าผ่าแผงจากอะไรเหมือนกันใบกลมรูทหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ด่างด้วยนะ39 บาทเหมือนกัน อันนี้ไม้เก่า39แล้วก็ตัวนี้นะคะตะละแม่กุสุมาเนาะเมื่อกี้มีตะละแม่จันทาแล้วก็ต้องมีตะละแม่กุสุมาเนาะ39 บาทนะคะ มีไม้ใบกลมนะคะ ไม้ใบกลมนะคะ ติดด่างอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้นะแต่ด่าง39 บาทค่ะ แล้วก็มิดมัฟเฟ่นนะคะเพื่อนนี่นะคะ ตัวนี้กำลังขึ้นป้ายเขียวนะคะ กัดจุดกัดเม็ดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดูหน้าใหม่ใบใหม่เปิดมาเหลืองแล้ว39นะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายของถาดนี้เนาะเพชรราชานะคะ เพชรราชาราคาอยู่ที่39 บาทนะคะ มี 3-4 ต้นเพชรราชานะคะ ข่าวต่อมานะคะเพื่อนๆก็จะมี ตัวนี้เป็นรัตนบุรีนะคะเพื่อนๆแต่มันเป็นกอค่ะเพราะว่าต้นใหญ่มันยุบไปเนาะ39 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรัตนบุรีแต่อันนี้เป็นต้นใหญ่มีหัวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ39 บาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้เก่านะคะเพื่อนๆเป็นไม้เก่าเนาะราคาอยู่ที่39 บาทนะคะถัดมาเป็นไม้ด่างใบกลมติดด่างด้วยนะคะอย่างนี้เลยคือมงคลมณีนะคะเพื่อนๆวันนี้มีต้นเดียวสำหรับมงคลมณีนะ39 บาทค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเป็นมีซับนะคะมีซับแผงมีหน่อและทรงใบมันจะเพี้ยนไปทางคังจินดาแล้วอะค่ะ39 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะตัวนี้จะเป็นเทพสายลุ้งนะคะเป็นกอเลยค่ะแล้วก็ด่างแล้วนะคะเพียงแค่ว่าพื้นใบเขาเขียว39 บาทนะคะต่อมาเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะเตรียมกำลังจะขึ้นลายแล้วนะนี่นะคะหูกัดสีแล้วนะคะ39 บาทเนาะ อันนี้ก็เป็นมิดมัฟเฟ่นอีกเหมือนกันนะคะมิดมัฟเฟ่นเนาะนี่นะคะตัวนี้กัดหน้าด่างแล้วกัดหน้าด่างสวยแล้วนะคะนี่นะคะอันนี้ ใบก่อนนี่ใบล่าสุดนะคะ39 บาทนะคะต้นถัดมาจะเป็นเมืองฉิมพีนะคะเพื่อนๆเมืองฉิมพีตัวนี้นะคะกำลังกัดเม็ดแล้วนะคะ นี่นะคะมีต้นเดียวนะเมืองฉิมพี39นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น กบในเครื่องปั่นนะคะกบในเครื่องปั่น39 บาทเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขุนศรีคชคงนะคะกำลังขึ้นเม็ดขึ้นลายแล้วนะคะ39 บาทต้นสวยเลยถัดมานะคะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นไม้เก่านะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพวกยักษ์หรือพวกอะไรหรือเปล่านะคะไม้เก่าตัวนี้นะราคาอยู่ที่39 บาทนะคะ แล้วก็ต้นถัดมานะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นเพชรราชาโอ้โหใหญ่มากเพื่อนๆเพชรราชาต้นนี้ใหญ่มากใหญ่มากๆเลย39 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็น เสือพานนะคะเสือพานหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ39นะคะเพื่อนๆนี่ก็เสือพานอีกแล้วนะ นี่นะคะเสือพานตัวนี้ก็ดาวเคียงดินดาวเคียงดินนะคะนี่นะคะไม้หัวมีหน่อนะไปลุ้นว่าหน่อจะกลับมาด่างไหมเนาะ39 บาทตัวนี้ก็จะเป็น จังหวัดสงขลานะคะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆไก่อัมพันธ์อีกแล้ว39รัตนะลุ่งเรืองลุ่งโลดไม่ด่างนะคะ39เนาะ มงคลปฐมไม่ด่างนะคะเพื่อนๆ39นะคะ มิดมัฟเฟ่นนะคะหน้าขึ้นลายแล้วนะ นี่นะคะ39นะคะ ตัวนี้ก็เป็น อาทิตย์อุทัย39ตัวนี้เป็นไม้ผ่าแผงทรงใบคล้ายกับพวกเศรษฐีสุพรรณนะคะ39ต้นนี้ก็ขุนศรีโคชคงขึ้นลายแล้วนะคะ39ค่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูจากด้านตรงนู้นอีกนะคะตรงนู้นมีอีก50ต้นนะคะไม้เหลืออีก80ต้นเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันต่อไปนะคะต้นนี้จะเป็น เจ้าจักรพรรดินะคะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวโบราณนะคะไม่ใช่ตัวด่างเนาะก็จะสะดือชมพูอย่างนี้นะคะหูใบฉีกออกเนาะ39 บาทใครชอบเลี้ยงไม้โบราณก็จะแนะนำเนาะไม้พวกนี้สไตล์นี้มันสวยดีนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเป็นไม้ผ่าแผงจากไก่ราชาวดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะทรงใบประมาณนี้ค่ะ39 บาทเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็ขุนศรีโคชคงอีกนะคะ นี่ก็ขุนศรีโคชคงเนี่ยนะคะกัดสีแล้วสวยนะไม้ตัวนี้อะค่ะ ต่อไปจะเป็นเท้าลำไพนะคะเพื่อนๆเท้าลำไพที่เขาไม่ป้ายค่ะแต่เขาจะเป็นไม้ที่เนี่ยค่ะมีเส้นชมพูเหมือนที่ซูมให้ดูเนี่ยค่ะแล้วจะมีด่างกลางใบมันก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะใครชอบเลี้ยงไม้แบบสไตล์ที่อยู่นอกตู้อะไม้โครงสร้างแข็งแรงอะค่ะพวกนี้ก็จะใช้ คือเป็นไม้ที่ตอบโจทย์อะค่ะตัวนี้นะแล้วก็ ต่อมานะคะจะเป็นร่ำรวยนี่นะคะต้นนี้จะกัดหน้าชมพูแล้วนะคะร่ำรวยตัวนี้แผงใบไทยเนาะ วันนี้นะรอบที่แล้วมีลูกค้าถามหาฮกหลงเนาะเนี่ยค่ะมีแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ39 บาทนะคะ เนี่ยนะคะ39 บาทเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยค่ะแล้วก็กัดลายแบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยเนาะ39 บาทเนาะแล้วก็ถัดมาตัวนี้ดาวเพียงดินนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่มากไหมคะรวบแทบจะไม่ถึงเลยดาวเพียงดิน นี่นะคะตัวนี้ก็ไม้คู่ฝากนกสดายุนะใครยังไม่มีเก็บรีบเก็บนะคะไม้ตัวนี้เวลาเข้าหน้าหนาวแล้วเขาสวยมากๆคือไอ้ที่เราเห็นเป็นเม็ดแดงๆเนี่ยเขาสามารถสะท้อนแสงได้เลยนะกลางคืนหน้าหนาวเพื่อนๆลองสังเกตดูใครยังไม่มีรีบมีนะคะตัวนี้แล้วก็อันนี้เป็นดาวเหนือนะคะผ่าแผงนะคะดาวเหนือผ่าแผง ถัดมาตัวนี้นะคะเป็น ชายชนค่ะเพื่อนๆเป็นชายชนกัดหน้าชมพูอย่างนี้แล้วนะคะเขาไม่ป้ายเนาะแต่เขาเป็นกอค่ะเขาเป็นกอเป็นฟอร์มกอกออย่างเงี้ยค่ะใครชอบเอาไปทำฟอร์มกอแล้วก็เน้นไม้สไตล์สวยแบบคลาสสิกนะตัวนี้ก็ได้นะคะนี่ก็เป็นไก่อีกแล้วนะคะ รอบนี้ไก่จะมีประมาณสัก10 กว่าต้นนะคะแต่หมดรอบนี้ก็น่าจะหมดเลยไก่อัมพันธ์นะคะไก่มีแข้งของเราเนาะเขาบอกทำยากกันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ายิ่งผ่าแข้งยิ่งหายเนาะแต่ที่สวนอันนี้ยังมีแข้งครบอยู่ แล้วก็ต้นนี้นะคะเพื่อนๆกามานิดค่ะเนี่ยนะคะมีต้นเดียวค่ะเพื่อนๆ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นเพชรเจ็ดสีค่ะเพื่อนๆกัดสีแล้วนะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ขึ้นด่างเนาะราคาอยู่ที่39 บาทแค่นั้นเองนะคะ กามนิตเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไล่ถาดต่อไปกันนะคะเพื่อนๆ ถาดนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็นลูกสุดปรารถนานะคะ39 บาทเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะ มงคลปฐมเนาะเพื่อนๆ39 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไทยนิยมนะคะ39 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้มณีล้อมเพชรนะ เป็นกอแบบนี้เลย39 บาทอย่างนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้กบในเครื่องปั่นหน้าขึ้นลายแล้วนะ39 บาท ตัวนี้เป็นลูกหลวงปู่แหวนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงก่อน นี่นะคะ สวยนะ39 บาทเอง ถัดมาตัวนี้จะเป็นไม้ผ่าแผงจากก้านกล้วยค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนมันจะมีไม้2ตัวนะ ชื่อก้านกล้วยกับชบาแก้วค่ะ นี่ก็ไม่ได้ทำออกขายเลยนะ อันนี้ก็มิดมัฟเฟ่นค่ะเพื่อนๆ39 บาทนะ อ่ะ ตัวนี้เชียร์ค่ะ เป็นไม้ผ่าแผงอีกแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าผ่าแผงจากอะไร สีมันจะคล้ายๆกันกับพวก สีชมพูหวานๆนะคะ ชมพูอมส้มปลายเหลืองแล้วก็ติดป้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ก้านดำด้วย ใบแข็งมากเลยค่ะ ความแข็งของใบประมาณกับสีกาญจนาภิเษกเลยตัวนี้ มีป้ายมีเปิดแบบนี้ค่ะ เส้นกระดูกชัดเจนอย่างนี้เลยนะคะ39 บาทเนาะ ตัวนี้นะคะได้มาในนามหนุมานเผากรุงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นละ39วันนี้เหลือต้นเดียวเนาะ แล้วก็จะมีไม้ใบดกค่ะ ไม้ใบดกสีชมพูอีกนะคะ นี่ มันเป็นไม้สีชมพูอมเหลืองอะค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะ ใครที่แบบอยากเลี้ยงไม้เหลือง แต่ใจยังไม่กล้ากลัวว่าจะเลี้ยงไม่รอด ลองไม้สีนี้ก่อนเนาะ ถ้าเลี้ยงไม้สีนี้รอดก็เลี้ยงไม้สีเหลืองรอดค่ะ โอเค มาดูอีกหลายๆถาดที่ยังเหลือกันอยู่เนาะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้จุดแดงนะคะ39 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นณเมืองนนท์แต่ตัวนี้คือใหญ่โตมโหฬารมากเลย นี่ค่ะเพื่อน อ่ะณเมืองนนท์นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ลูกสุดปรารถนาเนาะ มีนาลีบูรพาด้วย ใครเห็นนาลีบูรพาแผงเขียวก็อาจจะยังไม่อยากซื้อ แต่ถ้าเห็นเวลาเขากัดสีแล้วนี่ต้องแย่งกันแน่นอนเลย เพราะนาลีบูรพาแผงเขียวเนี่ย เวลาเขากัดสีอะค่ะ เขาจะเป็นสีชมพูใสทั้งใบ แล้วก็กระดูกสีเขียว คล้ายกันกับพวก หนุมานอมพพาค่ะ แต่เขามีลูกเล่นมากกว่า ถ้าใครเคยเห็นหนุมานปราบไตรจักรอะค่ะ นั่นแหละ นาลีบูรพากัดสีแบบนั้นเลยค่ะ ลองไปดูนะคะ ลองไปลุ้นดูเนาะอัน ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นเท้ารำไพนะคะ เท้ารำไพไม่ป้ายไม่ป้ายนะคะ ตัวนี้ไม่ป้ายแต่ เนี่ยค่ะ ด่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เพชรราชาเนาะ เพชรราชา39ค่ะ ชมพูทวีปนะคะ39แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นน้ำเมืองนนท์นะคะ นี่ ติดด่างนิดหน่อยก็39อีกเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นฮกหลงเนาะ39 บาท เดี๋ยวเรามาดู ถาดต่อๆไปกันอีกเนาะมันมีเยอะเลยวันนี้นะคะ อย่างถาดนี้นะคะ ตัวที่ยังไม่ได้นำเสนอก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเพื่อนๆพญาพานทองนะคะ ราคาอยู่ที่39 บาทเนาะเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่าแล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นลูกไม้ด่างค่ะ เป็นลูกไม้ติดด่างนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ราคาอยู่ที่39 บาท แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ หนุมานเชิญธงแผง สวยเลย แผงซะสวยเลยนะคะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นหงสุวรรณหน้าเดิม แต่ว่าเขากัดฟอร์มเขาสวยแล้วเนาะ39 บาท อันนี้ก็จะเป็น ไก่แก้วตัวงามค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ39 บาทไก่แก้วตัวงาม นี่ก็เป็นเท้าลำไพอีกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วเวลาเขาโตแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย ใครที่ชอบไม้สไตล์แปลกๆอะไรเงี้ย แนะนำเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไก่ทองประเสริฐแผงค่ะไอ้ไก่ทองแผงค่ะ ไก่ทองแผง ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไก่อัมพันธ์นะคะ แบบเมื่อกี้เนาะแล้วก็ตัวนี้พญาครุฑแผงค่ะพญาครุฑแผง39 บาทเนาะ เนี่ยค่ะยังเหลืออีกนะคะเพื่อนๆยังเหลืออีกเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่กันไปเนาะว่ามีอะไรอีกนะคะ ตัวนี้ก็สวยเลยนะ นี่ก็เป็นดาวเคียงดิน39นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นจินดามณีหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ แต่ติดด่างขาว39 บาทเนาะ ลูกไม้ชมพูใบใหญ่นะคะ39ลูกไม้ใบดกชมพูฟอร์มสวยๆ39นะคะ ตะละแม่จันทาฟอร์มกอมีหน่อแล้ว39 บาท ลูกไม้แดงกำแพงเพชรนะคะ39นะ รัตนาธิเบศ39อันนี้ลูกของบุญรักษา39นะคะ ถาดนี้ก็จะมีบุตรสลินนะคะ39นะคะ พิกุลทองนะคะ มันทิ้งตัวลงหัว39 บาทนะคะ คุ้มเกล้านะคะ 39 บาทเนาะคุ้มเกล้าแล้วก็ตัวนี้อะค่ะ แผงจากร่ำรวย 39 บาทนะคะ อันนี้ก็ตะละแม่จันอันนี้ในท้องแสงใหญ่ค่ะมีหน่อด้วย 39 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น นางรากสดแผง 39 มีแววมายุรา 39 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ รัตนรุ่งเรือง 39 บาท อันนี้หลวงปู่สิทธิ์นะคะ 39 แล้วอันนี้ไม่รู้ไม้ด่างตัวไหนนะคะ มันแผง 39 บาทค่ะ อันนี้ร่ำรวยแผงเป็นแบบนี้ค่ะร่ำรวยแผงสวยไหม39 บาทนะคะ นี่ก็ร่ำรวยเหมือนกันนะ นี่ก็ร่ำรวย 39 นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นไม้แผงนะคะ จากนิลเสนนะคะ มี2ต้นค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ มีหงสุวรรณ มีหงเหินอย่างเงี้ยนะคะ มีดาว อันนี้น่าจะเป็นรัตนรุ่งเรืองแผงนะคะ มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆไม้ทั้งหมดเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยประมาณ200ต้นนะคะ ราคาอยู่ที่39 บาททุกต้นเลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจจะรับนะคะ10ต้นเราจัดส่งให้ฟรีที่สวนมีบริการจัดเก็บปลายทางนะคะสำหรับท่านใดที่รับไม่ถึง10ต้นนะคะค่าจัดส่งอยู่ที่30 บาทนะคะ30 บาทเท่านั้น ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะคะ ทักมาที่เบอร์โทร 096-425-3136 หรือสแกน QR Code นะคะ เพิ่มเพื่อนทาง LINE แล้วก็สั่งทาง LINE ได้นะคะ ท่านใดที่ใช้ระบบ Facebook นะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้ที่เพจนะคะ บอนสีบ้านสวนสุวิมลเนาะทักกันเข้ามาได้เลย ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้โปรเคลียร์ตู้นะคะ ราคาเดียวทั้งคลิปคลิปนี้39 บาทนะคะสำหรับวันนี้เนาะบ้านสวนสุวิมลนะคะ ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ